สวัสดีจ้า วันนี้มาเกาะอีกเกาะหนึ่งนะคะ ชื่อเกาะว่าเฉิงเจ้าจ้า อันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะว่า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่าเป็นร้านอาหารเป็นซีฟู้ดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะ มาดูว่านี่ เป็นรายการอาหารซีฟู้ดนะคะ เราจะไปดู มันก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะ เป็นอาหารทะเล ก็มีอาหารทะเลสดๆนะคะ ที่ร้านก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลมากมายเลยจ้า อาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลมากมายเลยจ้า อาหารทะเลสดๆเลยจ้า อาหารทะเลสดๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นรถจักรยานที่เขาถีบกันนะคะ ตรงนี้นะคะ มีรถสามล้อถีบนะคะสำหรับเช่านะคะ เช่าเป็นชั่วโมงนะคะแล้วก็มีรถจักรยานสำหรับประชาชนทั่วไปก็ใช้จักรยานนะส่วนมากนะคะ จักรยานก็จะจอดอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารก็จะมีร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารก็เยอะแยะเลยจ้ะ ถ้ามาเกาะนี้ก็ไม่อดนะคะ มีของกินเยอะแยะเลยจ้า มีร้านขายทั่วไปนะคะ
啱啱我啲咩？
มีร้านค้าในร้าน จะถ่าย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจ้า ก็จะมีคนเยอะแล้วก็จะมีพวกอาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลแห้งจ้า มาดูว่ามีอะไรมั่งนะคะ ก็จะมีปลาแห้ง ก็มีปลาหมึกแห้งนะคะ มีของพวกหอยแห้ง มีกระเพาะปลาแห้งนะคะ มีหลายอย่างที่เป็นของแห้งนะคะ กระปงกะปินี่ก็ปลาแห้งนะคะ อันนี้อร่อยค่ะ อันนี้อร่อยนะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้ง กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็มีปลาแห้ง นะคะ นะเซเว่นก็มีนะคะ ที่นี่ก็มีเซเว่นนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะคะมาขายดอกไม้ค่ะ มาขายดอกไม้ มีร้านค้าเยอะแยะ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่เดินนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเรือนะคะ เรือ อันนี้เป็นท่าเรือจ้า ตรงที่ตึกตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ก็มีนะคะ อาหารจีนจ้าพี่น้อง มีหมดจ้าเป็ดไก่จ้าหมูอะไรก็มีหมดจ้า มีติ่มซำจ้า นี่นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายของแห้งเหมือนกันนะคะ ขายพวกของแห้งต่างๆ อาหารทะเลแห้งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อาหารทะเลก็จะมีอย่างนี้นะคะ อันนี้คือวันนี้ไม่เปิดนะคะ วันนี้ไม่เปิดนะคะ เป็นลูกชิ้นขึ้นชื่อของที่นี่ เป็นลูกชิ้นลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ลูกละ12เหรียญจ้ะ เป็นลูกชิ้นอันใหญ่นะคะเขาเรียกว่าลูกชิ้นใหญ่นะคะ ที่เขาขาย คือในเกาะนี้จะขึ้นชื่อนะคะ ลูกชิ้นลูกใหญ่ค่ะ นะคะ เป็นอย่างนี้นะ ก็จะมีเป็นอาหารทะเลอาหารแห้งจ้า นี่เป็นกระเพาะปลานะคะ60เหรียญได้สี่อันจ้า อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแห้งใหญ่นะ กุ้งแห้งใหญ่จ้า นี่ร้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาเยยำอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะคะ ที่ใครๆมาเกาะนี้ก็จะมาซื้อเครื่องดื่มกินนะคะ โอ้ปลาหมึกตัวใหญ่ <laughs> อันนี้เรามาให้ดู เดี๋ยวจะมาให้ดูลูกชิ้นที่ขึ้นชื่อของที่นี่ ลูกชิ้นที่ขึ้นชื่อสำหรับที่นี่นะคะ เป็นลูกชิ้นที่อร่อยมากสำหรับเกาะนี้นะ ถ้าใครมาเกาะนี้ก็จะซื้อลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นอร่อยมากเลยจ้า เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ นี่จ้าเป็นลูกชิ้นไม่กล้าถ่าย ลูกชิ้นลูกใหญ่นะคะ นี่ ก็จะเป็นลูกชิ้น เสียบเป็นไม้ๆนะคะ ก็จะมีลูกชิ้นขายปลีกให้นะคะ ทางนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่ทางที่เดินนะคะ จะไปถ่าย ตรงที่คนเดินเยอะๆให้ดูจ้า ส่วนมากแล้วก็จะมีแบบว่า รถจักรยานนี่เยอะเลยนะคะ เราเดินลงไปก็จะเป็นทะเล ก็จะมีเรือประมงจอดอยู่นะคะ เรือประมงนะคะ
長洲啊，
มีนี่ที่นี่ก็จะเป็น Welcome to Shenzhou นะคะ อันนี้ เป็นเกาะชื่อที่นี่นะคะนี่นะคะ Welcome to Shenzhou นะคะที่นี่นะคะ จะมาถ่าย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ที่นี่ก็จะเป็นท่าเรือนะคะท่าเรือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ เรือก็จะมาจอดตรงนี้แหละ แต่นี้เรือมันออกแล้วจ้ะ ทีนี้ก็จะเป็นเรือรับจ้าง พวกเรือรับจ้างนะคะ เรือรับจ้าง เรือด่วนเรือรับจ้างก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเรือประมงข้างๆนู้นก็จะเป็นเรือประมงเรือสำหรับขนทรายขนดินขนทรายนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถ้าใครมาเฉินเจ้าไม่มีที่พักก็สามารถหาที่พักได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์ สำหรับแขก สำหรับคนที่มาเที่ยวเกาะนี้ก็จะหาที่พักก็จะมาหาได้ช่วงตรงนี้ค่ะเขาจะมีคนดูแลอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นเต็นท์สำหรับคนหาที่พักจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น
嗱，長洲地圖。
อันนี้ก็จะเป็น ท่าเรือนะคะท่าเรือนะคะ ท่าเรือไปเซ็นทรัล นี่ก็จะเป็นท่าเรือนะคะท่าเรือจะไปไหน มีหมดนะคะนี่ท่าเรือ
去梅窩坪洲。
แล้วใครจะไปไหนนะคะ แล้วแต่นะจะไปตรงนี้ก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นเรือเร็วหรือเรือด่วน
麥當勞。
มัดโน อันนี้ก็จะเป็นมัดโนมีมัดโนด้วยจ้าไม่ต้องกลัวอดนะคะที่นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวอดเลยจ้า สามีไปซื้อมัดโนซื้อกาแฟให้แล้วนะจ๊ะ นี่มีร้านเสื้อผ้ามีช้อปปิ้งก็มีค่ะร้านเสื้อผ้านะคะ ถ้าใครมาก็ไม่มีที่พักก็สามารถมา ตรงนี้ได้เลยนะคะ สระนะคะ ก็จะมีเต็นท์แบบนี้สำหรับว่าใครมาเที่ยวแล้วจะมาหาที่พักนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านขนมปังนะคะ ร้านขนมปัง อันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ เรือด่วนนะคะ นี่ก็เป็นเรือจอดอยู่นะคะ เป็นเรือจอดอยู่นะคะ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจะมีของขายเล็กๆน้อยๆ ก็จะเป็นของฝากพวกของฝากของอะไรเนี่ยค่ะ จะมีแบบนี้ ก็เหมือนแถวภูเก็ตพัทยานะคะ ที่เป็นเกาะนะคะ ที่เป็นพวกเกาะอะไรเงี้ยก็จะมีของที่ระลึกขาย อันนี้เป็นแบบว่าของ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารร้านบาร์ อันนี้ก็จะเป็นซาลาเปานะคะ หมอนซาลาเปาจ้า สำหรับเป็นของฝากเป็นที่ระลึกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวซื้อเป็นของฝากได้จ้ะ ตรงนี้เป็นของที่ระลึกนะคะสำหรับใครอยากมาเกาะนี้แล้วมาหาของที่ระลึกของฝากได้เลยจ้า เป็นร้านของที่ระลึกจ้า หาซื้อได้นะคะ มาเกาะนี้ต้องซื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมขึ้นชื่อนะ เป็นขนมมะม่วงไส้มะม่วงจ้า เป็นของหวาน ร้านหมวก ร้านอะไร ร้าน เรามาดูเรือ เดี๋ยวเย็นนี้จะถ่ายวิวกลางคืนให้ดูจ้า จะถ่ายวิวกลางคืนวิวร้านอาหารให้ดู ตอนนี้ก็ดูเรือไปก่อนนะคะ จะถ่ายเรือให้ดูจ้า อันนี้เป็นเรือด่วนนะคะ เรือนั่งประมาณจากเซ็นทรัลมานี่ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ ถ้านั่งเรือใหญ่มาก็ประมาณนั่ง1 ชั่วโมงจ้าเรือเล็กนี่ก็ราคาก็จะแพงกว่านะคะ เรือใหญ่ก็จะถูกกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือน่ารักมากเลยจ้า เนี่ย น่ารักมากเลยค่ะ เรือเล็กๆ ลำเล็กๆ เป็นเรือโดยสารจ้า อันนี้ก็จะเป็นเรือพวกเรือประมงอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวกลางคืนนี้เดี๋ยวจะถ่ายวิวช่วงกลางคืนให้ดูนะคะ เอาไว้ดูวิวตอนกลางคืนแล้วจะสวยค่ะ เพราะว่าคนจะเยอะ จะเป็นร้านอาหารทะเล เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องดูจ้าแล้วแค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ